ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft อีกแล้วนะ วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft ก็มาตกแต่งบ้านตามเคยนะ ก็บีก็ได้ตกแต่งบ้านไปแล้วนะ ก็ ว่าจะสร้างฟาร์มข้าวตรงนี้ ขี้เกียจไปไกลนะผู้ชม มาหมดแล้ว แล้วก็ได้สร้างเสาเรียบร้อยแล้วนะ ก็เช่นเคย เดี๋ยวจะหาซีกัน ดี ไม่เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ หายากมากเลย ได้แล้ว ได้เยอะแล้วว่ะ โอ้ได้เยอะแล้ว เอาสัก10 อัน โอเค โอเคสิ เยี่ยม งั้นเราก็จะมาใช้กระดูกสเกลิตันให้เป็นประโยชน์ โดยการทำบนวิว 3 3 เป็น 9 ว้าว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอ้เย่ โอเค เราจะรอให้มันเกิดพร้อมกันหมดค่อย เขาเรียกว่าอะไรค่อยเก็บนะ ดีไหมวะ ดี ทำหีบดีกว่า เนาะ เนาะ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  ไม่พอเชี่ย เอา ไปตัดไม้ดีกว่า ไม่มีไม้ใช้แล้ว ตัดต้นนี้ดีกว่า โอเค อุ้ยต้นนี้ใหญ่ว่ะ โอเค ปลูกต้นไม้ แถวเนี้ย โอเค อือฮึ ก็ได้ไม้มา17อันก็ ภูมิใจ ไหมเหรอ ไม่ภูมิใจเลย ปลูกต้นไม้ ทดแทนบุญทุย ทดแทนบุญคุณโลก เดี๋ยวจะมาอุดตรงนี้อยู่ อือฮึ อ้าว มันได้แล้วนี่ วางไว้ตรงนี้ซะเลย อันนี้เกี่ยวกับฟาร์มข้าวดีกว่า ใช่ เยี่ยม เมื่อไหร่จะโตเนี่ย ลูกของแม่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว คาบขวานแป๊บหนึ่ง เยี่ยม ขวานเก่า เชี่ย เดี๋ยวนี้แกะเยอะว่ะ ไม้เก่าเลย อือฮึ ลูกพัง พังแล้วแมวแมว โอ้ ขุดนานชิบหาย ก็วิธีขุดใน Minecraft ถ้ามี torch ก็ไม่ต้องไปขุด torch ออก มันเสียเวลา นะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดู แล้วก็ทุบบล็อกมันออกเลย อย่างนี้ ก็ว่ากัน โอ้ นานว่ะ อือหือ โอ้ ยุงกัด ยุงกัด เสร็จแล้วท่านผู้ชม ว้าว เหนื่อย เหนื่อยมากด้วย ใช้ไม้18อันมาอุดตรงนี้ แล้วก็แถวนี้ด้วย โอเค สวยละ โอเค จะค่ำแล้วนะผู้ชมนอนก่อน นอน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  นี่ก็เป็นเวลานอนของเด็กๆแล้ว เดี๋ยวเคลียร์ monster ก่อน เบื่อ จบ เยี่ยม โอเค ทำ shovel สักอันก็ดีเหมือนกัน โอ้รอสักครู่ผู้ชม โอเค นะ shovel แถวนี้แหละ นี่ โอเค เราสร้างบ้านบนถ้ำก็ว่าได้เลยนะผู้ชม โอเค ตรงนี้เป็นถ้ำหมดเลยแหละ โอเค ไม่รู้จะพอไหมอีกเนี่ย ไม่พอ ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส เอา ใช้โชเวลเหนื่อยขุด ขี้ค้านเนาะ โอเค บ้านเราก็สวยขึ้นนะ พัฒนาดีมากเลย เยี่ยม แล้วก็จะทำตรงนี้ด้วย ดินเป็นธรรมชาติของดินนะ อย่าไปกำหนดมัน โอเค เราจะรีบทำ ต้องเหลือสิ โอเค พอละ แค่นี้แหละ ท่านผู้ชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ Bye see you again see you.